สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้ฮะผมจะมารีวิวเจ้า Ghost-Kun ตัวนี้เป็นตัวที่ EVO แล้วนะครับผมโจมตีเป็นเวทเป็นธาตุไฟ stat นะครับ SA บวกแล้วก็ S ลบนะครับผมและสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับพอใส่ช่องแรกนะครับ cosmetic ก็เป็นแบบนี้เลยครับเท่ๆเลยครับเป็นวิญญาณปิ้ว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 สีแดงๆแบบนี้นะครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้แล้วก็ตัวของเขานะครับ damage ตอนวางอยู่ที่ 3,600 นะครับค่อนข้างจะเบาเลยฮะแต่ความเก่งของเขาเนี่ยมันอยู่ในช่วงท้ายๆครับคุณผู้ชมเป็นตัวที่ติดเผานะฮะก็ติดเผาก็แรงระดับหนึ่งนะครับผมแต่ความเกรียนของเขามันมีมากกว่านั้นครับผมจะเลือกไปที่อินด่านด่านสุดท้ายเลยนะครับนี่จะได้เลือดเยอะๆหน่อยเนาะ กดสตาร์ทไปเลยครับไปลุยเข้ามาถึงก็เดี๋ยวเริ่มเกมมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มแล้วก็วางมอนกันบ้านไว้ก่อนนะครับผมท้ายๆเนาะและในช่วงฟาร์มตังตรงนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอฝากไว้นิดนึงครับ Smile Boy Shop ครับผมเป็นร้านที่ขายพวกไก่ตรงไก่ตันอะไรพวกนี้นะครับก็มีตั้งแต่ Anime Adventures All Star Anime Vanguard Anime Defender Blox Fruits มีหมดฮะแล้วก็รับเติม game pass กดผลถาวรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็ไปจัดกันได้โอเคมาครับคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะรีวิวแล้วเดี๋ยวผมจะหาจุดวางเอาสักตรงวางไปปั๊บ damage ตอนวางนะครับอยู่ที่ 3,600 นะครับผมไม่มี buff อะไรทั้งนั้นนะครับ stat damage ผมอยู่ที่ S นะครับผม S ธรรมดานะครับ stat cooldown เป็น A บวกแล้วก็ระยะนี่เป็น S ลบนะครับค่าวางนะครับผม 1,200 นะครับ damage 3,600 ค่อนข้างเบาเลยนะสำหรับ mythic แล้วก็ติดไฟนะครับ damage ไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 50% ของ damage ตัวมันนะก็คือเนี่ย damage 3,600 ติดไฟก็อยู่ที่ 1,300 นะครับ up 1,700 ครับผมได้ damage เป็น 6,000 นะครับแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับเปลี่ยนท่านะครับความเร็วโจมตีตอนนี้ 4.6 เนาะ ถือว่าค่อนข้างไวมาก แต่ไม่ใช่สาระสำคัญครับแล้วก็ตัวเขายังไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์นะไม่ตีแอร์จนขั้นสุดท้ายเลยครับ โอเคท่าต่อไปครับเปลี่ยนท่าเป็นโอมิบิบลูมนะครับผมเพิ่มแล้วก็ตีช้าลงนะครับ damage เป็น 18,000 นะครับใช้ตังค์ 3,300 วงโจมตีใหญ่ขึ้นนิดหน่อยฮะแบบนี้นะครับนี่ ตีเป็น 7.3 นะช้าลงค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เอาขั้นต่อไปครับ 5,000 ครับ damage เป็น 30,000 ครับขั้นต่อไปครับ 7,500 ครับ damage เป็น 36,000 แล้วก็ตีเร็วขึ้นนิดนึงครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่สาระสำคัญครับขั้นต่อไปครับ 10,000 ครับ damage โอ้เสีย 10,000 damage ขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับผมเป็น 60,000 นะฮะใช้ตังไปตอนนี้ประมาณ 28,000 ได้ damage อยู่ที่ 60,000 ติดเผาอีก 30,000 ก็ประมาณรวมๆแล้ว 90,000 เนาะ ก็ยังถือว่าไม่ได้แรงอะไรมากเฉยๆฮะเรามาดูขั้นต่อไปกันดีกว่า damage 100,000 เปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงกรวยนะครับแล้วก็ตี11วินะครับค่อนข้างจะช้าเลยนะครับผม การเผาก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 เนาะเพราะเผาครึ่งหนึ่ง อันนี้คือไม่มี relic นะผมบอกไว้ก่อนไม่ได้ใส่ relic เลยนะครับโอเค damage 100,000ความเร็วโจมตี11วินะครับระยะ32ตีเป็นทรงกรวยนะครับขั้นต่อไป 17,500 damage เป็น10,000 damage เป็น 140,000นะครับผมความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะระยะเพิ่มไปนิดหน่อยโอเคขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์ 20,000 damage จะเป็น 180,000แล้วก็ระยะเนี่ยเป็น38นะครับไกลขึ้นอีกนิดนึงฮะใช้ได้ระยะนี่ใช้ได้ละแต่ความเร็วโจมตียังห่วยอยู่แล้วก็ตอนนี้คือตันแล้วด้วย damage อยู่ที่ 180,000นะครับ 182,000 ไม่มี buff อะไรเลยไม่มี relic ระยะเนี่ย38ความเร็วโจมตี11วิทีนี้เนี่ยแล้วถามว่าความโหดของมันเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับคือ damage ก็ 180,000เผาก็เท่าไหร่ 90,000 รวมๆแล้ว 200,000 นิดๆถามว่ามันโหดตรงไหนนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตัวเลือด 202,000นะครับตัวนี้นะครับดูให้ดีนะล็อกที่เลือดมันให้ดี 202,000นะครับเดี๋ยวรอมันโจมตีครับ ดูตีทีเดียวเหลือ 1,600,000นะครับจาก2,200,000นะไม่ใช่202,000นะครับพูดผิดตีทีเดียวเหลือ 1,600,000มันคืออะไร เดี๋ยวดูใหม่ damage 180,000นะเผา 90,000รวมแล้ว 200,000กว่าดูตัวเลือด 400,000นะ ตัว 400,000ตาย เฮ้ยมันคืออะไรวะ งงเลยดิเดี๋ยวดูตัวนี้โล 3,900,000ดู 3,900,000 3,900,000เหลือ 3,400,000เฮ้ย คืออะไร ดูตัวเลือด 600,000เลือด 600,000เหลือ 10,000งงเลยดิ ผมจะบอกให้ครับความลับของมันก็คือว่าการโจมตีของเขาเนี่ย damage จะคูณ3ครับแล้วก็ถ้าโจมตีท่าสุดท้ายนะครับมันตี9ฮิตการโจมตีของเขาตี9ฮิตเลยนะตีช้าแต่ตีรัว แล้วส่วนท่าแรกๆตอนวางเนี่ยมันตี3ฮิต3ฮิตทุกท่าเลยยกเว้นท่าสุดท้ายที่เป็นทรงกลวยจะตี9ฮิตแล้วทีเนี้ยไอตอนที่เป็นท่าสุดท้ายเนี่ย damage จะคูณ3เฉพาะท่าสุดท้ายนะ damage อันเนี้ยจะคูณ3เวลาตีแต่ damage เผาไม่คูณนะ damage เผาปกติ damage เผาก็คือ 90,000 ปกติ ไม่ได้คูณแต่ว่า damage โจมตีจะคูณนะครับคูณ3นะ คือตี9ฮิตถ้าให้ลองคำนวณเล่นๆเนี่ยไอ 180,000เนี่ย 180,000หาร9มันจะตีฮิตละ 20,000 เท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงตอนมันตีเนี่ยมันจะตีฮิตละ 60,000 เพราะมันคูณ3เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ 60,000 เห็นป่ะ มันตี 60,000 9 ฮิตครับ ทำให้ damage จริงๆของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 180,000แล้วคูณ3ได้ 540,000ครับ บวกเผาอีก 90,000 เป็นประมาณ 600,000ครับ damage ของเขาอยู่ที่ประมาณ 600,000ไม่รวม buff เถื่อนไหมทีนี้โหดยังทีนี้โหดยังทีนี้เดี๋ยวเรามาดู damage แบบ buff กันครับผมว่า damage ของเขาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอมัน buff นิดนึงฮะโอเค buff แล้ว 360,000ครับผม เดี๋ยวผมคำนวณให้ตอนนี้ damage 360,000 หาร 2โอเค damage ของเขาอยู่ที่ 360,000 damage เผา 180,000ทีนี้เนี่ย damage จริงที่เขาทำได้เนี่ยคือ 360,000ใช่ไหม เอาไปคูณ 3ก็จะเท่ากับ 1,092,000 บวกกับ damage เผาอีก 180,000มันจะเท่ากับ1,200,000 1,274,000อันนี้โหดพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอเดี๋ยวผม buff กีฟิตให้อีกรอแป๊บหนึ่งแล้วความโหดของเขายังไม่จบแค่นี้นะครับผมบอกก่อนสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยไอตัวโกดคุงเนี่ยค่าใช้จ่ายในการอัพจนตันของเขานะครับเราต้องเอา 19,687 นะครับไปคูณ 4 ครับ จะเท่ากับ 78,748 ค่อนข้างถูกเลยกับ damage เป็นล้านขนาดนั้นแรงมากคือคุ้มค่าตัวแน่นอนอ่ะคุณซื้อไปคุ้มค่าตัวแน่นอนผมบอกเลยเดี๋ยวเรารอกีฟิตแป๊บนึงครับผมรอตังค์นิดหน่อยยังขาดตังค์อีกนิดหน่อยฮะโอเค ได้กีฟิตละมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage แบบรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ buff กีฟิต buff เวนดี้นะครับผม มันจะโหดจะตึงแค่ไหน damage ของเขาตอนนี้นะครับรวม buff กีฟิต buff เวนดี้นะ 546,000 ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณ damage แบบ รวมทั้งหมดสุทธิแล้วเท่าไหร่นะครับเอา 546,000 ของเขานะครับไปหาร 2 ก่อนนะครับเพื่อหา damage เผา damage เผาของเขานะครับอยู่ที่ 273,000 เนาะทีนี้เนี่ยเรามาคำนวณ damage ของมันกัน damage ของมันเนี่ยอยู่ที่ 540,000เนาะ 540,000เราไปคูณ 3 จะเท่ากับ 1,638,000 เนาะ เราก็บวก damage เผาไปอีก 270,000มันก็จะเท่ากับ 1,911,000 นี่คือ damage ที่รวม buff ทุกอย่างของตัวนี้ครับ แล้วผมบอกก่อนผมไม่มี trait นะไม่มี unique ไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้ใส่เลย อย่างน้อยๆถ้าคุณมี trait แบบอะไรก็ตามที่เพิ่ม damage มาสัก 10% สักนิดสักหน่อยเนี่ยอาจจะมีแตะ2ล้านโหดพอไหมสำหรับตัวนี้ข้อเสียของเขานะครับก็มีอยู่2อย่างต้นเกมค่อนข้างเบาเบาแบบเบาเลยอ่ะ ส่วนข้อที่2เนี่ยคือมันไม่ตีแอร์ แค่นั้นแหละคือถ้าคุณเอาตัวนี้ไปเล่นคุณก็หาตัวตีแอร์ไปด้วยสำหรับข้อเสียมันก็มีประมาณนี้คือไม่ตีแอร์แล้วก็ต้นเกมกากนอกนั้นคือแบบ โหดมากทีนี้เดี๋ยวเราไปคำนวณ DPS กันเมื่อกี้คำนวณ damage ไปเท่าไหร่อ้าวสมมุติว่าผมใส่ relic แล้วมัน damage เป็น2ล้านแล้วกันผมคำนวณเป็น2ล้านเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้คือ2ล้านนะครับก็คือ 2,000K เนาะถ้าเราไปหา DPS เนี่ยเราต้องไปหาร11ครับก็คือ11วิ จะเท่ากับวิละ 180,000 DPS ของเขาอยู่ที่ 181,000 นะครับผม ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าแต่ก็อยู่ประมาณนี้ 180,000 นี่คือ DPS ของเขานะครับถ้าใส่ relic เนาะ ถ้าไม่ใส่ relic ก็เมื่อกี้1.9 ล้านใช่ไหมผมจำได้1.9 ล้านแล้วก็มี1ด้วยอ่ะ11เอาไปหาร11ครับ จะเท่ากับ 170,000 ไม่รู้ว่าเยอะพอหรือเปล่า หรือว่ายังไงแต่ก็โดยรวมแล้วผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างจะแรงมากนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมัน boost อีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับอีเวนต์คริสต์มาสอ่ะมัน boost ด้วยนะ boost อยู่ 40% มั้งไม่แน่ใจ EVO 40% ถ้าไม่ EVO 20% ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมพูดกันมาซะยาวเลยคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมร้าน Smile Boy Shop ด้วยครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย